เวทถอดบัลลังก์ ข้าเห็นนะ ว่ามีบางสิ่งในตัวข้า มันลุกขึ้นนั่งบนบัลลังก์ มันแอบขึ้นมาคุมสนามแทนข้า โดยที่ข้าแม่งเพ้อกราบมันทุกเช้า แบบไม่รู้ตัว วันนี้ ข้าจะไม่ทำบุญให้กับความเหงาปลอมๆไม่สรรเสริญเงาความกลัว และไม่ก้มกราบไอ้ความรู้สึกกูไม่เหลือใคร เพราะข้าตื่นแล้ว ตื่นจากการยอมให้เงาสวมมงขึ้นครองข้า ข้าจะถอดมงคืน ข้าจะทวงเก้าอี้ศักดิ์ของข้ากลับมา ต่อให้เสียงของข้ายังเบา ต่อให้พลังข้ายังไม่ฟื้น ข้าขอเปล่งประโยคนี้ ให้สะเทือนทั้งสนาม วันนี้ ข้าจะไม่ยอมให้อารมณ์ตัวใด เป็นเจ้านายของข้า อีกต่อไป มึงอยากอยู่ อยู่ แต่มึงไม่มีสิทธิ์สั่งกูอีกแล้ว ข้าคือเจ้าของคลื่นนี้ ข้าคือผู้ถือสนามนี้ และตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป กูจะเป็นศิวะในร่างตัวเองอีกครั้ง